Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're
โอเค สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผม Striker ในรายการ Striker ที วี นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Assassin's Creed สาม part ที่สองกันแล้วนะครับ โอเค จากหลังจาก part ที่แรก part ที่แรก <laughs> part ที่แล้วนะครับ เราได้รับคำสั่งจากหัวหน้าของเรานะครับ ว่าให้มาที่ Boston เพื่อมาเอาของบางอย่างนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือที่กำลังมุ่งหน้าเดินทางไป Boston นั่นเอง โอเค กลับสู่เรื่องหลักกันเลยครับ ไป ไปที่ภารกิจภารกิจอยู่ตรงนู้นสินะ เดินไปเลย Haytham Kenway ขึ้นไป ชิบ มีนกด้วยฮะ
แล้วทุกอย่างมัน
And then all will be well.
จะดีเอง นายแน่ใจเหรอ
You sure about that? Of course.
แน่นอน
Have I ever led you astray?
เท่าที่ฉันเคยทำให้นายหลงมาอ่า
Nah.
แต่มันไม่ถูกสำหรับคนอื่นนะ
Though you don't sit right with the others. Have faith, my friend.
มีความเชื่อในเพื่อนของฉัน แล้ว นายจะเห็น
You'll see. Well, well.
ดูเหมือนความนิยม จากผู้พักของเราอ่ะ
Seems our esteemed guest has deigned to grace us with his presence.
จะ ปรากฏออกมาแล้วนะ
You might want to head back to your quarters.
นาย ต้องกลับไปที่ของนายนะ ที่ไม่ใช่ บนดาดฟ้าเนี่ยนะที่นี่มันเป็นที่
Top deck's no place for tender Parnell, is it?
สำหรับกะลาสีเว้ย ฮ่าฮ่า
So I...
ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละแกก็เหมือนกัน
Yeah, you
นายมันเป็นคนตลกนะ
Fancy yourself a joker, eh?
นายลองดูสิ
Funny you find this.
ว่ามุกตลกของนายมันเป็นยังไง แพ้ในหลุมฝังศพนะ ออกไปจากตรงนี้
รู้สึกว่ากะลาสีวอนฮะ กะลาสีบนเรือวอนครับ โอเค ตอนนี้มันให้เราฝึกแพรี่นะฮะ ก็คือฟึบ คือฝึกปัดนั่นเอง โอเค เราเดินชึบ โอเค กด E ค้างนะ มาเลยพวก เฮ้ย ไม่ได้ดิ ไม่เคาน์เตอร์อะ เอา เอา E เอาแพรี่ก่อน โอเค ได้แล้วครับ มันแล้วเว้ย อุ้ย กะลาสีเปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวเหรอ กล้าเจอกับนักฆ่าเหรอ นี่
ฟังมันพร่ำสิพวกนาย คิดว่ามันจะสามารถถล่มบัลลังก์ของกษัตริย์ที่อยู่บนปราสาทได้งั้นเหรอ หยุดพูดกันได้แล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวกัปตันจะเห็นแล้วนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องกัปตันเลยไมส์เราจะอยู่ข้างนายตลอดเพื่อน
โอเค นี้รู้สึกจะให้ฝึกเคาน์เตอร์นะ มา ว่ามาเลยพวก ว่ามา นี่ นี่ เคาน์เตอร์ นี่ครับ
ฉันพร้อมที่จะเจอกับนายอีกครั้งแล้ว นี่มันไม่ฉลาดเลยนะ อะไร นายกลัวมันเหรอ ไม่ แต่มันไม่ควรทำอะ
อ้าว นี่ยังวอนไม่พอฮะ ยังวอนไม่พอ เอาวอนอีกเอาวอนอีกเปล่า มา เจอสูตรเคาน์เตอร์หน่อย ชึบ นี่ โดน โดน โดนซัด โดน นี่
นายแพ้แล้ว ไม่มีทาง
โอ
นายชอบแบ้บนี้ใช่ไหม
คราวนี้ฮะ มันเล่นมีดครับ ของมีคมฮะ พี ซี เคาน์เตอร์ แล้วก็กด สเปซบาร์ มาเลยพวก ตีมา โอ้ย ตบมันตบมันต่อยมัน เออ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ปลดปลดนี่ โอเค
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย กัปตัน
Explain yourself at once, Mister Kenway.
อธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะคุณเคนเวย์ ไอเด็กนั่นน่ะ
These four, we were simply passing the time with a bit of sport, Captain.
มันเป็นแค่การเล่น ทางกีฬานะครับ กัปตัน แล้วมันเกี่ยว
How about you pass the time by doing your goddamn jobs instead?
อะไรกับงานของนายอ่ะ งานที่ฉันสั่งให้นายทำ มันมีกีฬาแบบนี้อยู่ด้วยอะฮะ
I wasn't aware I was paying you to loll about. A word, please, Mister Kenway.
ตามผมมาคุณเคนเวย์ โอ้ ลืมไป
Oh, I nearly forgot. There's your knife back.
นี่มีดของนายอ่ะ เอากลับไปซะ
โอ้ cutscene
I don't care for you, Mister Kenway.
frame rate ร่วงกระจายเลย
I've had nothing but trouble since you came aboard.
โอเค ติดตามกัปตันไว้ครับ
Your problems have nothing to do with me.
จะพาเราไปไหนกัน เอ่ย
I beg your pardon? You're a poor leader, ill-tempered and cruel, and it's clear your crew has no respect for you. Look,
ดูสิ
I don't want to argue.
ผมไม่ต้องการจะเถียงหรอก นะแต่จริงๆแล้ว
In fact,
อ่ะผมก็ชอบอะไรแบบนี้เหมือนกัน
I need a favor.
โอ้ นี่คือความรวย
Oh, this is rich.
ผมสงสัยว่ามีใครในนี้ที่ต้องการที่จะก่อกบฏอ่ะ
I suspect some of the men intend to mutiny.
ใช่
Really? What a surprise.
มีอะไรน่าตกใจอ่ะ
As I cannot trust any of them, I am compelled to turn to you.
ผมไว้ใจ ใครไม่ได้อ่ะ ผมเลยต้องบังคับให้มันหัน ไปหาคุณกันอ่ะ
And why should I help?
แล้วทำไมผมถึงต้องช่วยคุณ
Because if they do intend to betray, I'm the only hope you have of reaching America alive.
พอถ้า พวกเขาคิดที่จะทำ กบฏ อะนะ เราก็ พอจะมีความหวังว่า เราจะไปถึงอเมริกากันอย่างปลอดภัย ก็ดี
Well,
แล้วมันจะ เป็นยังไงอะ
what will it be? If what you say is true,
ถ้าคุณพูดถึงขนาดนั้น
what other choice do I have?
ผม คงไม่มีตัวเลือกแล้วล่ะ
Thank you.
ขอบคุณ ถ้าผม ทำมันสำเร็จ
But let me be clear. Should you ever dare to insult or threaten me again,
และถ้า คุณดูถูก หรือคุกคาม อะไรผมอีก ผมนี่แหละที่จะเป็นคนตัด
I'll not hesitate to cut off your head myself.
หัวของคุณเอง
Are we understood?
เข้าใจแล้ว ดีมาก
Excellent.
ขอให้ มีความสุขกับวันนี้
Good day.
เอาละครับ รู้สึก Haytham จะมีการตกลงกับกัปตันนะฮะในบางเรื่องนั่นเองนะ เหมือน Haytham จะขู่กัปตันไว้ว่า ถ้าเหมือนว่าขัดขวางนะ เออ Haytham มันจะตัดหัวกัปตันด้วยมือของมันเองเลย มือของเขาเอง เออ ใช้เขาดีกว่า โอเค โอเคครับ รู้สึกจะต้องกลับไปที่ห้องแล้วนะ Yeah Interact
คุณเคนเวย์ กัปตัน สิ่งที่มันเคยมี ผมเชื่อว่ามันจะมีอีกในวันข้างหน้า
I'd best get to work.
อย่างนั้นผมควรไปทำงานแล้ว
กัปตันจะพาเราไปดูอะไรสักอย่างนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ดิ ไปดูดิ มีอะไรเกิดขึ้น โอเค ไปทำภารกิจเลยครับ เดินไป โอเค ทางนี้ใช่ไหม อ๋อ รู้สึก
เฮ้ย นายอ่ะ ฉันมีคำถาม อ่า ก็ดี แต่นี่มันไม่ใช่เวลานินทาของผมอ่ะ ถ้ามีอะไรมาแชร์เดี๋ยวผมก็มาแบ่งปันอีกทีละกัน ถ้าต้องการข้อมูลอ่ะ เราไปถามหมอดูสิ หมอเขาน่าจะรู้นะ
รู้สึกว่าที่กัปตันมาขอร้องเราเมื่อกี้นี้เหมือนจะขอร้องให้ อาช่วยเหมือนว่า อาเสบียงบนเรือเนี่ยมันจะหายไปทุกคืนนะครับ กัปตันก็เลยให้ Haytham เนี่ยช่วยถามคนบนเรือนั่นเองนะครับ ว่ามีอะไรยังไงรู้บ้าง Haytham ก็ไปถามพ่อครัวคนเมื่อกี้นะครับ พ่อครัวเขาก็บอกว่า เขาเนี่ย อ่า ไม่รู้อะไรหรอกเขาเป็นคนแค่คนทำครัว เออ แค่นี้เองนะ โอเค
คุณหมอ ครับตอนนี้ผมมีช่วงเวลาที่มีอะไรเหรอ
Doctor, if you have Oh, nothing like that.
ก็ไม่มีอะไรหรอก ผมแค่หวังว่าคุณอาจจะรู้หรือ
I was wondering if you'd heard any rumblings of trouble aboard.
ได้ยินอะไรเกี่ยวกับความผิดปกติบนเรือ อะไรเหรอความผิดปกติ
Unusual complaints or grievances?
อ่าพวกข้อร้องเรียนที่ผิดปกติ หรือข้อขัดข้องใจที่ต้องการให้กัปตันหรือใครช่วย
Men taking issue with the captain or the passengers.
อ่า รู้สึกคำของคุณนั่นเจมส์น่าจะช่วยในการบอกคุณได้นะ ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยว่างอ่ะ ผมยังมีคนไข้ต้องรักษาอยู่ตอนนี้นะ อ่าแล้วเจมส์อยู่ไหนเหรอ
And where might I find James?
อ่า ตรงท้ายเรือ งั้นตอนนี้ผมขอตัวก่อนนะ
โอเค ตรงนี้ครับ Haytham ก็เริ่มสงสัยเจมส์นะฮะว่า เจมส์จะเป็นคนที่เอาพวกเสบียงหายทำให้เสบียงหายไปหรือเปล่านะ โอเค เราจะต้องไปหาเจมส์ครับ เจมส์ใช่ไหม
Are you James?
ใช่
Aye.
ฉัน Haytham Kenway
Haytham Kenway. Pleased to meet you.
ฉันต้องการพบ นายอ่า
I know who you are.
ฉันรู้ว่านายเป็นใคร ฉัน มีคำถามที่
I was hoping you could answer some questions.
คิดว่านายจะตอบได้อะ อ่าฉันคิดว่า
I figured as much, but not here.
ตรงนี้มัน ไม่ควรที่จะถามนะ
Follow me.
ตามฉันมา อ่า แล้ว นายต้องการรู้อะไรอ่ะ
Oh, what do you want to know?
Have you seen or heard anything out of the ordinary since we left port?
นายเห็นหรือได้ยิน อะไรที่มันผิดปกติไปหลังจากตั้งแต่วันนั้นไหม
Anything that gives cause for concern?
บางอย่าง
Some of the men have been gathering at night on the upper deck.
นั่นแหละ สิ่งที่ฉันกังวล มีใครบางคนพยายามที่จะ เปิดการชุมนุม
I've only caught bits of their conversations, so I couldn't say for certain what they're up to.
ท้ายเรือ เกี่ยวกับเศษเสี้ยวของการ สนทนานั้น ฉันไม่รู้อะไรหรอกนะฉันไม่ควรพูด
But I suspect it bodes ill.
เลย เกี่ยวกับท้ายเรือนั่น
Is it a mutiny they're planning?
คนเจ็บ พวกมันมีแผนอะไรกัน เท่าที่ฉันรู้มานะ
All I know is there's little love for the captain.
ความรักเล็ก น้อยของกัปตันนั้น ไม ล์พยายามที่จะโค่น
Mills has been trying to take him down, but
อำนาจเขาลง และจะขึ้นเป็น กัปตันแทน
there's only so much one man can do.
แต่ว่า ไม่มีใครเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาต้องการจะทำ
Thank you for the information.
ขอบคุณสำหรับข้อมูล
I only wish to see us reach the colonies alive.
ฉันหวังว่าจะ เห็นอาณานิคมของพวกเรายังอยู่นะ โอเคครับ ตอนนี้ Haytham ก็รู้แล้วว่าเจมส์นั้นไม่ได้เป็นคนเอาเหล่าเสบียงไปนั่นเองนะ โอเค ก็เราต้องไปไล่ถามแต่ละคนนะ เพื่อให้รู้ว่าเสบียงนั้นอยู่ไหน โอเค สวัสดีตอนค่ำครับท่าน
Evening, sir.
How are things?
เป็นยังไงมั่ง
Calm and quiet. Just the way I like it.
อ่า มันเงียบมาก แต่เรามาถูกทางแล้วล่ะ
What brings you topside?
อะไรพาคุณมาบนนี้ล่ะ
Thought I'd wander a bit,
ขาผมเพิ่ง หายเจ็บอ่ะก็เลยอยากขึ้นมา
stretch my legs, that's all.
Take care where you tread.
ระวังด้วยนะท่าน
Deck hides all manner of danger in the dark.
ความมืดและอันตรายมักซ่อนอยู่ท้ายเรือเสมอ อะไรอ่ะ บางคนที่
Someone's throwing cargo overboard.
พยายามจะทิ้งเสบียงลงไปเพราะอะไรกันนะ
Why?
เอาละครับ ตอนนี้ Haytham ได้เห็นแล้วครับว่ามีเสบียงนั้นโดนโยนลงไปในทะเลจาก จากหลังเรือนั่นเองที่เป็นที่เก็บเสบียงนะครับ โอเค ตอนนี้ Haytham ก็คงต้องไปดูว่าใครเป็นคนเอาเสบียงหนีลงไปนั่นเอง เอาแล้วครับ ไป
Rations again. Claims we're not provisioned.
ต้องใช้ Eagle Vision กุญแจฮะ
Curious.
แปลกฮะ
Hmm.
อืมแปลกมากมาย
Most curious.
Haytham เจอร่องรอยแล้วครับว่าจากตรงนี้เนี่ยสามารถเห็นเสบียงที่ถูกปล่อยลงไปในน้ำได้นั่นเอง โอเค
มีข่าวใหม่ไหม
Each night it's the same. I scout one area,
แต่ละ คืนมันเหมือนกันน่ะ
and they drop the painted barrels from another.
มันน่าจะมีใคร สักคนที่
I'm going to need to recruit an extra pair of eyes.
ปล่อยถังลงไป
Maybe James or Mill.
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นเจมไม่ก็ไมล์
Why are they doing this?
มันจะทำอย่างนั้นไป ทำไมอ่ะ
Near as I can tell, the barrels serve as markers.
ใกล้ๆกันน่ะ ฉันเห็น
They're leaving a trail.
ว่าเป็นกล่องไม้ เรื่อยๆไป
My fear is it's only a matter of time before whoever's following
ฉันคิดว่า มันน่าจะเป็น พวกข้าศึก แต่ฉันกลัวว่ามันจะตามมา เรือของข้าศึก มันจะยิงมาแล้ว เตรียมตัวกันไว้ทุกคน เตรียมพร้อมไว้ ระวัง ทุกคนหมอบลง เป็นการยิงที่อันตรายนะ แต่ดูเหมือนมันไม่ต้องการให้เราจม มันต้องการยึดเรือของเราไว้ ทุกคนเตรียมปืนใหญ่ เตรียมพร้อมที่จะสู้ ฉันต้องการให้นายกลับลงไปใต้เรือนะ Haytham ทำไมล่ะ ผมต้องการช่วยปกป้องเรือนะ ฉันรู้ว่านายต้องการ แต่นายเรือกระสุนปืนใหญ่เป็นหรือไม่ นายเดินเรือเป็นไหม และฉันต้องการให้นายกลับไปที่ที่ของนาย และอย่าขึ้นมาบนนี้อีก เปิดการรักษาความปลอดภัย
Haytham.
เฮแทม
Have you been topside? Our ships appear to
ทำไมอ่ะทำไมนายไม่ขึ้นไปด้านบน เรือกำลังจะแตกแล้ว แต่ว่าความแข็งแกร่งนั้น
There's no sign of mutiny aboard. Doesn't make sense.
นำพาอะไรนำพามันมาล่ะ
But it does.
อ่าแต่ว่าฉันทำมันเอง
What do you mean?
อะไรนะ
Did you think you could escape from London so easily after what you did at the opera?
นายคิดหรือ ว่าถ้านายออกจากลอนดอนแล้วมาเจอที่เนี่ย
That we wouldn't notice?
นายจะรอดน่ะ
That we wouldn't follow?
แต่พวกเราต้องการตัวนาย เราต้องติดตามมา
Ah,
อ่า
so that's what this is about.
ถ้าอย่างนั้นทุกอย่างก็เกี่ยวกับ
Surrender, and I will see that you are treated with honor.
ยอม แพ้และฉันจะเห็น การยอมแพ้
If you wish to treat me with honor,
ของนาย ถ้านายคิดว่าจะจับฉันได้ก็เอาดาบมาให้ฉันซะ
give me a sword.
Are you sure this is how you want to play it?
นาย แน่ใจเหรอ ว่านายต้องการจะเล่นอย่างเงี้ย
เอาแล้วครับ จังหวะนี้ฮะ เกิดการไฟกันระหว่างกาลาสีและลูกเรือนะครับ โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น นี่ฆ่ามันนี่ตายตายตาย ฟันมันฮะฆ่ามันครับฆ่ามันครับ กาลาสีแล้วก็นักฆ่ามาเจอกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องเคาน์เตอร์มันครับเอามันหยิบดาบแล้ว โอ้ยไม่ได้ดิเราเรียนวิชาเคาน์เตอร์มาแล้วรอรอชึบโอเคตาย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  ตายครับตายสิเออตายเอ้ยเอาละเอาละครับมันฟันมาแล้วโอ้ย มาดิเฮ้ย นี่เคาน์เตอร์ได้โอ้ยโอ้ย Haytham Haytham กระเด็นด้วยเลย นี่ครับเรียบร้อยครับ
ผมบอกให้คุณกลับลงไปใต้เรือ ไง
I did as you asked.
ผมรู้แล้วใครเป็นคน ทำ
Only Mills was there waiting for me.
ไมค์ไมค์เป็นคนปล่อยเสบียงของเราไปเพื่อเหลือของข้าศึก
He's the one that threw that ship.
ติดตาม
There was no mutiny, only him.
เป็นเขาคน เดียวเลย ที่ทำอย่างนี้
What do they want?
เขาทำเพื่ออะไรล่ะ
Me.
เพราะผม
Then they can have you.
ทำไมต้องการ อะไรจากนาย
Is that so?
They'll catch us anyway.
อย่าง นั้นเหรอ
There's nothing to be done.
มันต้องการ จับนายทุกทาง
I can think of something.
ทำไมอ่ะ ผมคิดอะไรดีๆออกแล้ว
You wish us to sail into the storm?
นาย จะพาพวกเราเข้าไปในพายุนะ
It's our only chance.
มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้แล้วนี่ ฉันคิดว่าอย่างนั้นนะ จะให้ฉันทำไหม
All right.
อ๋อได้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  โอเค โอเค
โอเคครับ โทษครับ เมื่อกี้เพื่อนผมมันทักมานะฮะ โอเค โทษด้วยครับ โอเค ต่อกันเลย
เราต้องการเชือกนั่น ฉันบอกแล้วว่านี่มันบ้า เอาเหอะปล่อยมันไป เดี๋ยวจะช่วยนายเอง
โอเคครับ ตอนนี้กัปตันก็เหมือนว่าจะต้องการให้เราช่วยได้แล้วนะฮะ ก็หลังจากที่ <laughs> Haytham เดลมีดไปจี้กัปตันนะครับ กัปตันก็เลยยอมไม่ช่วยนะ <laughs> ก็รู้แล้วว่ามิวนั้นเป็นคนที่โปรยเสบียงเพื่อเป็นทางให้รู้ว่าเพื่อให้ข้าศึกตามเรามานั่นเอง เหตุผลก็เพราะว่าข้าศึกนั้นต้องการตัว Haytham นั่นเองนะครับ ก็ กัปตันก็เลยยอมให้ช่วย แต่โดยดีโดย Haytham เอามีดไปจี้กัปตัน <laughs> โอเค กัปตันก็สั่งให้เราทำงานอย่างเยอะเลยตอนนี้ หลังจากที่เมื่อกี้ไม่ได้ให้ช่วยเลย หลังจากรู้ก็เลยให้ช่วยเลยนะ <laughs> โอเคไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้น ชิบหายแล้วครับเชือกขาดฮะ ทำไงครับคราวนี้ โดดไป Haytham ไปเลยเย้ปกป้องเรือไว้ให้ได้เกิดศึกระหว่างน้ำน้ำนะครับจังหวะนี้ฮะโอเค ดีคิวผูกเชือกไหม เย้เย้ผูกเข้า Haytham สู้ๆเราต้องการความเร็วมากกว่านี้ ต้องการเร็วมากกว่านี้ Haytham ฉันต้องการให้นายไปกางใบเรือตรงนั้นหน่อย และนายด้วยไปโอเคโอเค รู้สึกว่ากัปตันจะสั่งให้เราไปกางใบเรือนะฮะ โอเคปีนขึ้นไป Haytham ฟึบฟึบฟึบ Haytham นายนักปีนอยู่แล้ว โอเคไป ไปถึง Boston เฮ้ยชิบไปทางนี้ฮะโอเคไปทางนี้ไปทางนี้โอ้ยมุมกล้องแบบ โอ้ยมุมกล้องมุมกล้องโอเคขึ้นไปดีกว่าน่าจะง่ายกว่าเยอะ ขึ้นไปขึ้นไปโอเคดีมาก Haytham ทางนี้แหละ โอ้ยโอ้ยหล่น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 เฮ้ยเฮ้ยเอาหล่นน้ำโอ้ อะไรวะเฮ้ย หล่น เอา เฮ้ย หล่น เฮ้ยอะไรวะ เอาใหม่ครับผู้ชม โทษครับ fail ครับโทษครับ fail ฮะโอเคขึ้นไป Haytham นายจะต้องไม่ fail รอบที่สองนะเพื่อน ขึ้นไปเลยขึ้นไปขึ้นไป ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ลองไปดิ ผมก็ต้องลองดูกล้องก่อนนะ โอเคขึ้นไปได้ไหม โอเคขึ้นมาทางนี้ครับแล้วไงต่อ ฟึบโอเค ไม่หล่นแล้ว โอเคเอาไง Haytham โอเคกลางใบเรือครับ ตัดเชือกฟึบโอเคใบเรือกลางแล้ว เย้ เออฟ้าผ่า เฮ้ยดาดฟ้าเรือถล่ม เจมส์นี่ว่ะเฮ้ย โอ้ยโอ้ยเจมส์เจมส์จะตกน้ำแล้ว ต้องไปช่วยเจมส์ครับ ไม่งั้นเจมส์ตายแน่นอน ไปครับไปเร็วไปเร็วไปเร็ว มุมกล้องไม่เอื้ออำนวยเลยว่ะเฮ้ย ช่วยเจมส์ ฟึบโอเคพอดี
Oh, oh, thank you, thank you.
ขอบคุณขอบคุณไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออเรือข้าศึกล่มไปแล้วครับ สงสัยน่าจะโดนเกี่ยวกับพวกลมพายุนะ อืม
โอ้ จากที่ดูใน cutscene เมื่อกี้นะฮะ อ่า รู้สึกว่าเดินเรือมา Boston นี่ใช้เวลาถึง เจ็ดสิบสอง วันเลยนะฮะ ใช้เวลา ใช้เวลาเดินทางนานมากๆนะครับ กว่าจะมาถึง Boston ได้เนี่ย คนสมัยก่อนนี่อดทนสุดยอดจริงๆนะ โอเค
เตรียมความพร้อมกันได้แล้วทุกคน เตรียมความพร้อมเหรอ
Arrival?
ผมเห็น แผ่นดิน
I see no land, only this interminable fog.
แ ต่ว่าไม่ค่อย เห็นอะไรชัดเลยอะมีแต่หมอก พวกเรายังบอกอะไรให้นายรู้ได้ไม่หมดหรอก ลองปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าเรือสิ แล้วนายจะเห็นเอง
โอเค ต้องปีนไปด้านบนใช่ไหม เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้สึกว่ามันจะมีทางให้ขึ้น แบบเฟี้ยวๆ โอ้ย ทางนี้มันทางที่ผมเฟลนี่วะ <laughs> ทางนี้มันทางนี้ผมเฟล ทำไมตอนทำภารกิจมีมุมกล้องมันไม่ดีขนาดนี้วะ เออ นะ แปลก แปลกดี แปลกดี โอเค ขึ้นไป Haytham พลังเลือดโจรในตัวนายนี่ สุดยอดจริงๆ ปีนในทุกที่จริงๆ <laughs> สุดยอดเลยนะครับ โอเค Haytham บอกกัปตันว่ารู้สึกว่าจะเห็นแผ่นดินแล้วนะครับ ก็เลยกัปตันบอกให้ปีนขึ้นมาดู อืม ก็จะเห็นเองนะครับ น่า ว้าว โอ้นี่เพิ่งเริ่ม นั่นนะครับ เราเจอ Boston แล้วครับ Assassin's Creed สาม โอเค เห็น Boston แล้วฮะ โอ้ mission complete ด้วย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเค part นี้ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม
Believe the time is always forever, and I always be here. Believe it till the end.